ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ก็ได้มีการแถลงรวบมือฆ่ารัดคอสาวใหญ่ ซึ่งเสียชีวิตนะครับที่บริเวณกลางทุ่งนาตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานที่จังหวัดนครปฐมคือสภาพศพเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของนะครับคือมีการรัดที่บริเวณคอลักษณะก็คือคล้ายๆเป็นเข็มขัดหรือว่าสายกระเป๋านี่นะครับก็เลยทำให้นะครับคือเสียชีวิตที่บริเวณจุดดังกล่าวนั่นเองส่วนชนวนการก่อเหตุก็คือเป็นการฆ่าชิงทองแต่ว่าทองที่เอาไปได้นั้นนะครับปรากฏว่าเป็นทองปลอมนั่นเองครับ
อืม
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมจากกรณีที่ชาวบ้านไปเจอร่างนางเพียดอายุประมาณ
อืม
62 ปี
ครับ
ซึ่งเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับถูกฆ่าหมกศพเอาไว้ที่กลางทุ่งนาบริเวณตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเมื่อวานนี้ก็คือช่วงประมาณวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยสภาพศพลักษณะก็คือนอนคว่ำหน้าส่วนบริเวณลำคอนะครับถูกรัดด้วยเข็มขัดเส้นเล็กสีน้ำตาลออกแดงๆคล้ายกับสายกระเป๋าสภาพศพเนี่ยสวมเสื้อแขนยาวสีขาวใส่กางเกงยีนขาสั้นจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โพแก้วระดมกำลังกันเพื่อติดตามตัวคนร้ายนั่นเองครับ ท่านพลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ได้มีการแถลงผลการจับกุมนายเหน่งอายุ 59 ปีหลังจากไปก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์นางเพียดหรือว่าป้าน้อยอายุ 62 ปีอายุห่างกันประมาณสัก 3 ปีได้แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ที่คันนาในซอยไร่ขิง 34 โดยผู้ต้องหาอ้างว่าตนได้กลับมาอยู่ที่บ้านกับภรรยาคือนายเหน่งเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้วนะครับแล้วก็กลับมาอยู่กับภรรยา
ครับ
โดยเมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์หลังจากที่ไปทำงานรับจ้างทั่วไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์มานานหลายเดือนซึ่งภรรยาของนายเหน่งก็รู้จักกันกับป้าน้อยซึ่งเป็นผู้ตายอยู่แล้วนั่นเองครับเนี่ยฮะคือชนวนเหตุมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเห็นอกเห็นใจผู้ตายก็คือป้าน้อยเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังอันนี้ถือว่าเป็นจุดไคลแม็กซ์นะครับคือป้าน้อยเนี่ยได้มีการพูดคุยกับภรรยาของนายเหน่งนะครับว่าหาแฟนให้หน่อยนะครับอันนี้ป้าน้อยพูดกับภรรยาของนายเหน่ง
อืม อืม อืม
หาแฟนให้เราหน่อยนะทีนี้เมื่อผู้ต้องหาก็คือนายเหน่งรู้แบบนั้น
ครับ
ด้วยความที่มีปัญหาขัดสนทางการเงินนะครับก็เลยออกไปนัดเจอกับป้าน้อย
อ
อ้างว่าจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยได้มีการใช้รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ของภรรยาขี่ออกไปรับป้าน้อยที่ซอยบางเตย
ื ม
4 นะครับก็คือตัวนายเหน่งขี่มอเตอร์ไซค์ของเมียไปรับป้าน้อยแล้วก็ขี่ซ้อนท้ายกันออกไป กระทั่งมาจนถึงจุดเกิดเหตุผู้ต้องหาก็คือนายเหน่งเนี่ยได้ให้ป้าน้อยลงจากรถเพื่อเปิดใต้เบาะแล้วก็เอาเข็มขัดของเมียมาใช้รัดคอป้าน้อยครั้งแรกบอกว่าเข็มขัดมันขาดเนื่องจากว่ามีสภาพที่เก่าแล้วนะครับผู้ต้องหาก็เลยใช้เข็มขัดที่เหลือรัดคออีกครั้งจนสิ้นใจนี่ฮะมันค่อนข้างที่จะน่าเศร้าใจแล้วก็หดหู่เป็นอย่างยิ่งก่อนจะปลดเอาสร้อยคอทองคำและแหวนทองคำ2วงไปนั่นเองครับ
อืม อืม
จากนั้นในช่วงสายของวันรุ่งขึ้นผู้ต้องหาเนี่ยได้นำทองที่ขโมยมาไปขายที่ร้านทองแต่พอรู้ว่าเป็นทองปลอมก็เลยเก็บของกลับมาแล้วก็โยนแหวนทองคำ2วงทิ้งที่บริเวณบ่อน้ำแถววัดทรงขนองส่วนสร้อยคอทองคำก็เก็บเอาไว้นั่นเองครับคือนะฮะพอก่อเหตุรัดคอจนป้าน้อยเสียชีวิตก็ปลดเอาสร้อยคอทองคำที่คอนะครับแล้วก็แหวนอีก2วงแล้วพอเอามาขายอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านนะครับร้านขายทองเนี่ยฮะปรากฏว่าคนขายก็คือน่าจะเป็นเจ้าของร้านนี่แหละนะฮะก็บอกว่ามันเป็นทองปลอมนะพ่อหนุ่มนะครับก็เนี่ยฮะน่าจะตกใจแล้วก็ช็อกไปพอสมควร
อืม อืม
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาและให้การว่ากระทำการเพียงคนเดียวภรรยาเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดซึ่งตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำภรรยาของผู้ต้องหาและผู้ต้องหาปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุกระทำอนาจารป้าน้อย
ครับ
ซึ่งประเด็นนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานสำหรับตัวนายเหน่งนะครับจากการตรวจสอบประวัติพบว่าเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการลักทรัพย์ก็คือมีประวัติเรื่องของการขโมยนะครับลักจี้ชิงปล้นอยู่แล้วนะครับที่สภ.โพแก้วมาแล้ว2ครั้งนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยจับกุมนะครับผู้ก่อเหตุก็คือนายเหน่งเอาไว้ได้แล้วแต่มันก็จะมีประเด็นยิบย่อยที่แตกออกมาก็คือต้องนะฮะสอบปากคำเมียของนายเหน่งว่าเอ๊ะ
อื ม ครับ อา อืม
นะครับไม่รู้ไม่เห็นจริงหรือไม่อย่างไรอันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2น่าจะต้องรอผลการตรวจสอบร่างกายก็คือกระทำอนาจารป้าน้อยผู้ตายหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆต่อมาอย่างเช่นเอาทองมาขายที่ร้านทองถ้ามันเป็นทองปลอมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีความผิดไหมจริงๆเนี่ยนะครับมันก็อาจจะฉุกคิดได้อย่างเช่นคนที่รับซื้อขายทองนะครับเนี่ยเอาทองปลอมมาขาย
ใช่ อืม ครับ ก็ไปแจ้งตำรวจ
ใช่ไหมฮะคือคุณอาจจะขโมยทองมาหรือเปล่าใช่ไหมครับเนี่ยฮะ
อืม ครับ คือตอนนี้ประเด็นเรื่องของภรรยาก็น่าสนใจคุณผู้ชมครับเมียของนายเหน่งเองเนี่ยเอาจริงๆถ้าใช้คำว่าคนใกล้ตัวคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดมันก็น่าคิดเหมือนกันนะเพราะว่า
ครับ
เข็มขัดที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยก็เป็นเข็มขัดของภรรยาแต่อย่างที่บอกเนี่ยถ้าเกิดสมมติกระทำคนเดียวและภรรยาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเป็นใจโอเคก็ตกไปอีกเรื่องนึงแต่ทีนี้คุณผู้ชมเห็นอีกอย่างหนึ่งไหมฮะคือ คดีตรวจสอบประวัติมาแล้วเนี่ยเคยเกิดการลักทรัพย์มาแล้วในพื้นที่สภ.โพแก้วสำหรับในเหน่งเนี่ย2 ครั้ง ต้องบอกว่าเป็นการลักทรัพย์ที่เริ่มจากลักทรัพย์เล็กๆก่อน แล้วมันขยายผลไปเรื่อยๆ เอาจริงเนี่ยเรื่องของประวัติคดีอาชญากรรมเนี่ยพูดถึงการลักทรัพย์แล้ว บางคนบอกว่าโอ๊ยก็เป็นการลักทรัพย์เล็กๆน้อยๆอาจจะมองว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรมันใหญ่โต พอสุดท้ายเห็นไหมครับ พอมันเจียนตัวจริงๆคุณ มันก็แบบว่าอยากได้อยากมีอ่ะแล้วเคยกระทำความผิดมาก่อน ก็ไม่ได้เขาเรียกแบบบุญคุณชั่วเนาะก็ไม่ได้คิดที่จะกลัวอะไรขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ก็สงสารป้าน้อยเหลือเกิน
ถูกต้องครับ ส่วนราคาทองคำนะครับ ประจำวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ ถ้าเป็นทองรูปพรรณนะครับ ตอนนี้ราคาขายออกอยู่ที่ประมาณบาทละ 47,200 บาท กลมๆเนี่ย 47,000 นะครับสำหรับสร้อยคอทองคำที่เป็นทองรูปพรรณก็ยังคงราคาสูงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกมุมหนึ่งก็อาจจะทำให้พี่น้องประชาชนทั่วไป คุณผู้ชมนี่นะครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการใส่สร้อยคอทองคำออกไปข้างนอก
ครับ
หรือว่าของมีค่าเครื่องประดับต่างๆนานาอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในบ้านเมืองของเรานะครับมีคนดีนี่นะครับก็คงจะไม่ต้องระวังอะไรมาก แต่ว่าณปัจจุบันนี้มันก็อาจจะไปล่อตาล่อใจสำหรับตัวขโมยนะครับก็อาจจะต้องนะครับระมัดระวังอย่างที่บอกนั่นเองครับ
อืม
ตายเดินมาจากที่พัก นะครับก็แต่งกาย จะเห็นว่าลักษณะเดียวกับที่พบในที่เกิดเหตุ นะครับ แล้วก็จักรยานยนต์ที่ใช้ก็เป็นคันนี้นะครับซึ่งเป็นของเมียของผู้ต้องหา นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นภาพตอนเช้านะครับซึ่งเอา แหวนไปที่ร้านทอง นะครับก็พยายามตรวจสอบว่าเป็นทองจริงหรือเปล่าเพื่อจะไปขายก็เรื่องนี้เป็นการกระทำที่ประสงค์ต่อทรัพย์นะครับแล้วก็ อันนี้อาจจะไม่มีภาพที่คนร้ายวงจรปิดนะครับแต่อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่เขาใส่ในวันเกิดเหตุ ก็ต้องเรียนสื่อมวลชนทราบว่าเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์นะครับแล้วก็ ใช้ความรุนแรงจนกระทั่ง ผู้เสียชีวิตนั้นถึงแก่ความตายครับ
ประเด็นที่เขาได้พบเจอกับเหตุ
เข้าไปถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นที่เปลี่ยวนะครับก็ได้ใช้ สายเข็มขัดซึ่งอยู่ใต้เบาะนะครับซึ่งเบาะรถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นของ เมียของผู้ต้องหานะครับก็พยายามลักแล้วก็ดัน ผู้เสียชีวิตเข้าไปในที่เกิดเหตุซึ่งห่างจากจุดที่จอดรถไปไม่ไกล นะครับเมื่อถึงที่เกิดเหตุเนี่ยตัวผู้เสียชีวิตล้มลงนะครับก็พยายามลักโดยครั้งแรกก็ลูดนะครับผ่านรูเข็มขัดนะครับปรากฏว่าสายเข็มขัดเนื่องจากว่าหนังคง สภาพไม่ค่อยแข็งแรงก็ขาด นะครับก็เลยใช้ ส่วนที่เหลือนะครับมัดจนกระทั่ง ผู้เสียชีวิตนั้นถึงแก่ความตาย นะครับแล้วก็เอาสร้อย นะครับสร้อยที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับไปแล้วก็นอกจากนั้นก็ได้เอาแหวน ของ คนตายไปอีก2 วง นะครับซึ่งตอนเช้าก็ได้เอาไปที่ร้านทองไปตรวจสอบว่าเป็นทองจริงหรือไม่ปรากฏว่าก็ไม่ใช่เป็นทองจริงนะครับก็ขออนุญาตเรียนตามภาพนะฮะขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็น เนื่องจากรู้จักกัน นะครับรู้จักกันแล้วก็เมื่อใช้ความรุนแรงตรงนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้นต่อไปเนี่ยก็เขาก็ความผิดถึงตัว นะครับแต่จุดหลักๆคือประสงค์ต่อทรัพย์ครับ
เหตุที่ประสงค์ทำงานติดหนี้อะไรไหม
เขา มีฐานะที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วก็ทำงานเป็นรับจ้างทั่วไป
ครับไม่ได้มีปัญหา
แล้วก็เคยมีประวัติในการลักทรัพย์ที่พื้นที่โพแก้ว2 ครั้ง
ครับไม่ใช่ว่ามีเหตุเร่งด่วนเป็นหนี้
ไม่ใช่
อะไรต่างๆ
ครับไม่ใช่แต่ว่าเขาคงเห็นว่าผู้ตายเนี่ยใส่ สร้อยคอใส่แหวนที่เป็นทองคำซึ่งอาจจะดูไม่ออกว่าเป็น ของจริงหรือของไม่จริงครับ
อะไรกัน
เขาทำงานที่นั่นตัวของ ผู้ต้องหาทำงานที่นั่นแล้วก็มากลับมาที่นี่ประมาณ กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
เป็นเพื่อนของภรรยา
ครับจริงๆเขาเจอกันเจอเขาไม่กี่ครั้งเองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็คุยโทรศัพท์แล้วก็เปิดกล้องก็เห็นหน้ากันอยู่แต่ว่าไม่เคยเจอตัวจริงรับจ้างครับรับจ้างทั่วไป
เขาไปทำงาน
รับจ้างขับรถบ้างอะไรบ้าง
เขาไปทำงานที่เพชรบูรณ์อยู่นานไหมครับกว่าจะกลับมา
ยังไม่ได้ถามรายละเอียดตรงนั้นครับสักคงต้องพักหนึ่งครับ
คิดมาแล้ว
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพนักงานสอบสวนคงจะผมพยายามไม่พูดตรงนี้ดีกว่า ก็กลับมาที่บ้านพัก ปกติ
อืม
ครับก็คือเหมือนทำเป็นปกติว่าออกไปธุระข้างนอกแป๊บเดียวเพราะก็ใช้เวลาจริงถ้าดูตามนั้นไม่น่าจะเกิน ครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาทีในการออกของเมียเขาแล้วกันที่ เป็นครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณทีมงานนะครับเราก็สามารถที่จะตรวจพิสูจน์บุคคลได้เร็ว นะครับอาจจะเริ่มต้นว่าเสียชีวิตในเวลาที่เราไปพบศพได้เร็วแล้วก็ การพิสูจน์ตัวตนบุคคลของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้เร็วแล้วสามารถสืบสวน จากในพื้นที่ทั้งของการทำงานของภาคโพแก้วก็ดีนะครับแล้วก็สืบจังหวัดแล้วก็สืบภาคก็ดีก็ช่วยกัน นะครับก็สามารถคลี่คลายได้เร็วครับก็เดี๋ยวดูในการสอบสวนซึ่งผมก็